ขอกราบสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านกลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยกับเขยเมืองชล Channel โดยวันนี้กระผมจะมาพูดถึงคำทำนายโบราณจากหนังสือใบลานที่ได้บันทึกไว้ที่วัดแห่งหนึ่งในประเทศลาวว่ากันว่าต่อไปในการภาคหน้าบ้านเรือนจะไม่มีผู้อาศัยท้องถนนก็จะไม่มีคนเดินลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับและก่อนอื่นที่จะไปรับฟังฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับเรื่องก็มีอยู่ว่าหนังสือใบลานสีได้ถูกพบในวัดแห่งหนึ่งในจังหวัดอัตตบือประเทศลาวข้าพเจ้าได้รับรู้จากพระอาจารย์ผู้ทรงศีลองค์หนึ่งได้เผยแพร่ไว้ให้ถึงเหตุการณ์มหันตภัยของยุคโลกาภิวัตน์ซึ่งจะเกิดขึ้นตามพุทธทำนายไว้ดังนี้โลชังชมโทโพโส อินโตกรุณาพระอินทร์พรหมยมราชได้สั่งไว้ว่าถ้าบุคคลใดได้รู้แล้วจงรีบบอกให้คนอื่นฟังหรือพิมพ์แจกตามกำลังศรัทธาจะเกิดมหากุศลช่วยให้ท่านได้หลุดพ้นจากมหันตภัยทั้งปวงถ้าใครไม่มีไว้ในบ้านเรือนจะมีภูตผีปีศาจเข้ามาทำลายอย่างแน่แท้ ในปีจอถึงปีกุลเมื่อเดือนหงายจะมีงูพิษอยู่บนศีรษะฉกกัดให้ถึงตาย และผู้คนทั้งหลายจะเกิดความเดือดร้อนหลายประการดังข้อความที่ได้บันทึกไว้ดังนี้ทุกยากฮ้อนย้อนนึกสงครามบ่แล้ว ทุกยากฮ้อนย้อนน้ำและไฟ ทุกยากฮ้อนย้อนบ่มีไผสิเบิงไผ ทุกยากฮ้อนย้อนอึดเข่าปลาอาหารทุกยากฮ้อนย้อนผัวบ่เห็นหน้ากันทุกยากฮ้อนย้อนมีคนตายตามทงหน้าทุกยากฮ้อนย้อนบ่มีผู้เฒ่า ทุกยากฮ้อนย้อนไปต่างประเทศบ่สะดวกทุกยากฮ้อนย้อนนอนบ่หลับในปีจอนี้ในเมืองจันทร์จะมีฤาษีองค์ทองคำสิกขาลาเพศออกมาเป็นพ่อขาในปีจอขึ้นแปดค่ำห้ามไม่ให้ตักน้ำอาบน้ำกินตามห้วยหนองคลองบึงหลังพระอาทิตย์ตกดินคือก่อนค่ำพระยายมราชจะนำเอายาพิษพ่นใส่โลกมนุษย์ในปีจอนี้เมืองกรุงเทพมหานครจะแตกพังทลายตอนเวลาไก่ขัน พระแก้วมรกตหัวเสียงเมียงข้าวใหญ่จะกลับสู่เวียงจันทร์นี่คือคาถาขององค์อินทร์พรหมยมราชได้เขียนไว้ในใบลานจงเก็บรักษาไว้ให้ดีเพื่อช่วยให้หลุดพ้นจากภัยพิบัติได้ในยามเกิดเหตุการณ์มหันตภัยพระคาถาเขียนไว้ว่า ปะโน เมตังปะระชีมินัง สุขโต จุติ จิตตะเมตตา นินะมังสุขโน จุติ สำหรับท่านใดที่ฟังไม่ทันสามารถไปอ่านในคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับเดี๋ยวกระผมจะพิมพ์ไว้ให้ พระคาถาบทนี้เขียนลงใบลานแผ่นทองหรือแผ่นผ้าก็ดีติดไว้ที่ประตูบ้านหรือในรถหรือจะเอาไว้โพกศีรษะก็ได้ยามเกิดเหตุการณ์จะช่วยให้หลุดพ้นจากภัยอันตรายในกาลเวลานี้เทพเจ้าเหล่าเทวดาผู้รักษาคุ้มครองโลกจะกราบทูลต่อพระอินทร์ว่ามนุษย์ทำบุญแค่สามส่วนและทำบาปกรรมถึงเจ็ดส่วน เมื่อเป็นเช่นนี้องค์อินทร์จะสั่งลงโทษมนุษย์ผู้ใจบาปถึงเก้าข้อนับตั้งแต่ปีจอถึงปีกุลดังนี้ หนึ่ง จะให้เกิดพายุลมแรงแผ่นดินไหว สอง จะให้เกิดอัคคีภัย สาม จะให้เกิดอุทกภัย สี่ จะให้เกิดฟ้าผ่า ห้า จะให้เกิดร้อนเกินไปหนาวเกินไป หก จะให้เกิดสารพิษต่างๆ เจ็ด จะให้เกิดกาหาโรคต่างๆ แปด จะให้เกิดข้าวยากหมากแพง เก้า จะให้เกิดฆ่าพยาบาทเบียดเบียนกันเอง มหันตภัยเก้าอย่างนี้จะหลุดพ้นได้โดยเฉพาะผู้มีบุญคนที่ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้นเมื่อรู้อย่างนี้แล้วจงบอกต่อกันไปให้รับทำความดีมากๆถ้าเลยปีจอและปีกุลไปแล้ว ทุกคนพร้อมทั้งลูกหลานจะได้รับความสุขกายสุขใจกันทุกคน ให้ทุกคนเคร่งครัดในศีลห้านอกจากหนังสืออินตกที่ได้กล่าวมาแล้วยังมีพระผู้ทรงศีลอีกองค์หนึ่งได้พบเห็นคำสอนที่จารึกไว้ในแผ่นศิลาที่เพิ่งพบในภูเขาแห่งหนึ่งที่พระพุทธเจ้าได้เดินธุดงค์วิปัสสนากรรมฐานผ่านไป พระผู้ทรงศีลกล่าวว่า พี่น้องทั้งหลายถ้าไม่เชื่อก็แล้วแต่ดวงจิตเพราะถึงเวลาแล้วที่สวรรค์จะไม่มีความลับถ้าท่านเชื่อก็เป็นบุญกุศลรู้เพียงเท่านี้ข้าพเจ้าจึงขอบอกเล่าสู่ท่านฟังตามคำกล่าวที่ผู้ทรงศีลรูปนี้ว่าในแผ่นศิลาได้เขียนไว้โดยพระมหากัสสปะว่าในปีระกาปีจอปีกุล เดือนเจ็ดถึงแปดจะเกิดเหตุร้ายตามถนนหนทางในเดือนเก้าถึงเดือนสิบคนใจบาปจะถูกล้างผลาญให้หมดไป มีบ้านแต่ไม่มีคนอยู่มีข้าวแต่ไม่มีคนกินมีทางแต่ไม่มีคนเดินสุดท้ายพระผู้ทรงศีลได้กล่าวย้ำถึงความศักดิ์สิทธิ์ของหนังสืออินตกเพิ่มเติมว่าถ้าท่านผู้เคารพบูชาหรือบ่นว่าจะบอกแก่ผู้อื่นหรือพิมพ์แจกจ่ายให้สาธุชนทั้งหลายได้รับรู้ แล้วท่านปรารถนาสิ่งใด จะได้สมใจนึกจะปราศจากภัยพิบัติทั้งปวงตลอดไป ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่และอีกหนึ่งคำทำนายจากศิลาจารึกในมหาวิหารเจตมาเชตวันณสวนมฤคทายวันประเทศอินเดีย โดยคณะทูตไทยได้ไปอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ตามคำแปลเป็นภาษาไทยว่าดังนี้สาธุ อะระหังตาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระเมตตากรุณาสรรพสัตว์ทั่วโลกที่เกิดมาล้วนลำบากทั่วหน้าทุกชาติทุกศาสนาตามธรรมชาติ เมื่ออาตมาเข้านิพพานไปแล้วครบ ห้าพัน ปีเป็นที่สุดโลกจะหมุนไปใกล้จะถึงจำนวนที่ตถาคตทำนายไว้ สองพันห้าร้อย ปีมนุษย์และสัตว์จะได้รับภัยพิบัติเสียครั้งหนึ่งในระยะสามสิบปีสิ่งที่สาธุชนไม่เคยเจอจะได้เห็น ไม่เคยพบจะได้พบหินยักษ์ที่ถูกสาปให้หลับกลับตื่นขึ้นมาอาละวาดยิ่งนักใกล้กับพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ ยิ่งทวีกันใหญ่ขึ้นทุกทิวาราตรีมนุษย์นอกศาสนาจะรบราฆ่าฟันกันจนถึงเลือดนองเต็มผืนดินผืนน้ำจะลุกลามเผ่ามนุษย์ไม่ขาดระยะต่างฝ่ายต่างทำร้ายเหมือนยักษ์กระหายเลือดแผ่นดินจะเป็นเปลวไฟ จะตายไปทีละครึ่งหนึ่งจึงจะเลิกล้มต่างฝ่ายต่างหมดกำลังด้วยกันตามวิสัยยักษ์ร้ายนอกศาสนาซึ่งถือกำเนิดจากป่าอำมหิตส่วนพุทธศาสนิกชนผู้ทำแต่บุญเดินตามทางตถาคตสามารถระงับร้อนไม่รุนแรง บ้านใดได้บูชาพระโพธิสัตว์ผ้ากาสาวพักก็จะรับภัยพิบัติเบาบางแต่หนีภัยธรรมชาติไม่พ้นไฟจะลุกลามมาทางทิศตะวันออกไหว้วัดวาอารามสมณชีพราหมณ์จะอดอยากยากเข็นลูกไฟตกจากฟ้าเหล็กกล้าจะผุดจากน้ำสงครามจะเกิดทั่วทิศพญานาคจะพ่นพิษเป็นเพลิงทหารจะเป็นเจ้าข้าวสารจะขาดแคลนทุกแคว้นจะอดอยากพลูหมากจะหมดเปลื้องสีเหลืองจะชนะพระจะอยู่คู่เมืองต่อไป สีขาวจะแพ้ภัยในที่สุดครุฑจะบินกลับฐานคนจะกลับบำรุงพระพุทธเจ้าว่าดังนี้ ชาตะมะสะละ วาพระพุทธชินฤทธิ์นี้ท่านให้เขียนไว้ใส่กระดาษหรือผ้าขาวติดไว้หน้าบ้านหรือหัวนอน จะมีอายุยืนยาวจะทันผู้มีบุญชื่อพระธรรมิกราชาเมื่อแรกสถิตอยู่เขตอยุธยาบัดนี้ท่านเสด็จอยู่ล้านช้างคือภาคอีสานในปัจจุบัน พระธรรมิกราชาเข้ามาปีกุลเดือนสิบเอ็ดเป็นเที่ยงแท้หนักหนาท่านเสด็จมาในปีรกาแรมห้าค่ำมหากษัตริย์มาทิศตะวันตกสารณชีพราหมณ์สมณชีพราหมณ์ตามมาพอประมาณได้ เจ็ดหมื่นหกพันสี่ร้อย รูปทั่วอาณาจักรสมเด็จพระบรมนักปราชญ์ได้ประกาศคาถาว่าดังนี้ณสัจจังทะขยังมะลำคำปัง คอยดูในปีมะโรงคนจะเดินโกงโค้งคลานผู้ใดอยากพบผู้มีบุญชื่อพระยาธรรมิกราชให้ภาวนาให้มันรักษาศีลสดับรับฟังพระธรรมเทศนา คอยดูปีมะเสงตลิ่งจะพังมหาสมุทรจะชอกช้ำอย่าเที่ยวไปกลางแจ้งท่านเข้ามาปีกุลเดือนแปดเป็นเที่ยงแท้ผู้ใดไม่เชื่อจะได้รับอันตรายคอยดูปีจอคนจะพ้นภัยสโรนกาโททายะโม พุทธตะยะภาวนาทุกเช้าค่ำผู้นั้นจะมีอายุยืนนานจะได้เห็นพระธรรมิกราชคือพระโพธิสัตว์ศรีอริยเมตไตร ในปีกุลท่านจะเข้ามาอีกถ้าไม่เห็นหนังสือบ้านใด ผู้นั้นจะได้รับอันตรายรู้แล้วบอกต่อกันด้วยนะครับซึ่งเรื่องราวที่ได้กล่าวมานั้น เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้หากท่านฟังแล้วเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ขอฝากแชร์ให้เป็นธรรมทานถึงสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้กันนะครับแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องเขยเมืองชลด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้า